สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เตียวสือนะคะ เตียวสือจั่นค่ะ พิกัดนิวไทเปนะคะ เรานั่ง รถเมล์สายธรรมดานะคะ จากจีหลงนะคะ นั่งสาย 862 นะคะ มาลงที่เตียวสือจั่นนะคะ ประมาณ 40 นาทีก็ถึงนะคะ ก็ไม่ถือว่านานนะคะ เกือบชั่วโมง <laughs> แต่ไม่ผิดหวังค่ะ สวยงาม สวยจริงๆค่ะ อากาศบริสุทธิ์ คลื่นริมทะเลก็แรงนะคะ แต่สวยค่ะ คลื่นสวย อากาศดีค่ะ เย็นสบาย ป้ายรถเมล์ญี่ปุ่นนะคะ เตียวสือจั่นนะคะ เราตาม TikTok มานะคะ พิกัดนิวไทเปค่ะ เรียกป้ายรถเมล์นี้ว่าเตียวสือจั่นนะคะ ว้าว 好漂亮。